สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง DIY ตามใจชอบนะคะ คลิปนี้จะมาถักเมคราเม่ ซึ่งจะถักอีกแบบหนึ่งนะคะ คลิปที่แล้วก็ได้ถักแบบพื้นฐานไปนะคะ แล้วก็ได้ตัดผักแพรวใส่น้ำ แช่ให้เกิดราก คลิปนี้ก็จะมาถักเมคราเม่ ใส่ในกระถางเพื่อที่จะปลูกนะคะ ให้เตรียมเชือก ให้เตรียมเชือกความยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จำนวนสี่เส้น ให้ตัดออกมานะคะ สมมติว่าตัดได้สี่เส้นแล้วนะคะ แล้วก็ให้พับทบเข้าหากันนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น ในส่วนที่พับทบเข้าหากันนะคะ ให้ผูกเป็นปมนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ในกระถางที่ดิฉันจะใช้ กึ่งกลางจะไม่มีรูนะคะ ซึ่งถ้าใครมีรูก็สอดเข้าไปได้เลยค่ะ ดิฉันก็จะใช้วิธีการ วางลงแบบนี้นะคะ ตามร่องเลยค่ะ ร่องละสองเส้น จะมีร่องอยู่นะคะ ให้วางปุ่มที่ผูกไว้อยู่กลางนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทป ติดฐานไว้นะคะ เตรียมที่จะถักค่ะ กันไม่ให้ขยับเขยื้อนด้วยค่ะ ส่วนของเชือกก็จะเป็นสีด้านอยู่นะคะ แล้วก็ให้เราจับเชือก ก็จะมีเป็นเชือกส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่นะคะ ให้จับเชือกส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สอง ผูกติดกันนะคะ ผูกให้เป็น ปมมาค่ะ ประมาณสองนิ้ว แบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่สาม ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนที่สองข้างหนึ่ง กับส่วนที่สามข้างหนึ่ง ก็มาผูกกันอีกค่ะ ก็ให้กะระยะ ห่างกันสองเซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้ค่ะ แล้วก็หันกระถางถักไปเรื่อยๆค่ะ ก็กะจังหวะสองนิ้วนะคะ กะความห่าง จากฐานมาสองนิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชั้นที่สอง ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็ผูกกันอีกค่ะ ก็จะผูกทั้งหมดสามชั้นนะคะ แล้วก็ชั้นที่สามค่ะ ก็ผูกอีกค่ะ ผูกให้มาถึง ปากกระถางนะคะ ก็หมุนมาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งก็ครบทุกจุดนะคะ เราก็ดึงในส่วนที่เหลือขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะได้แบบนี้นะคะ ซึ่งจะนำไปห้อยค่ะ จะใส่ดินเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะปลูกผักแพรวนะคะ จะไปใส่ดินสำหรับปลูกก่อนนะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลูก แล้วก็ในส่วนของด้านบนก็ให้ผูกนะคะ เพื่อที่จะทำการแขวนไว้ในสวนค่ะ เราก็ปลูกผักแพรวกันเลยนะคะ ก็จะมีรากขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่ะจะปลูกผักแพรวไว้กินกับลาบค่ะ แล้วก็ใส่ในมาม่าก็อร่อยนะคะ หอม พร้อมที่จะนำไปแขวนได้เลยค่ะ